วันนี้เราจะพามาชี้เป้าโน้ตบุ๊ก 10 เครื่องที่น่าสนใจในปี 2024 กันนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมหาตั้งแต่ 20,000 ถึง 50,000 บาท ใครเล็งงบตัวไหนไว้มาดูกันครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ IT City สาขาแฟชั่นไอแลนด์วันนี้ผมจะพามาดูโน้ตบุ๊กตัวใหม่เลย เพิ่งผ่านงาน CES ไปใช่ไหมเราเห็นกันแล้วว่า Intel เนี่ยออก CPU ตัวใหม่ด้วยที่เป็นตัว Intel Core Ultra แล้วก็ Notebook Gaming หลายตัวเนี่ยเขามีจัดโปรลดราคาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานโน้ตบุ๊กเล่นเกม ผมก็เลยกะว่าเราจะพามาดูราคาหน้าร้านกันว่า ตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ผมขอชี้ตัวนี้ก่อนเลยชวบนี่คือ CPU รุ่นใหม่สุดนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน มันจะเป็นเจ้าตัว Intel Core Ultra Intel เนี่ยเขาจะมี Core i3 i5 i7 แต่ปี 2024 เนี่ยโน้ตบุ๊กสายทำงานเขาจะมี CPU รุ่นใหม่ออกมานะครับ จะเป็นตัว Ultra 5 แล้วก็ตัว Ultra 7 นะครับ ซึ่งตัวนี้เรามาดูกันเป็น Core Ultra 5 125H RAM 16 ราคาอยู่แค่ 26,990 บาท ถามว่า Core Ultra มันดีกว่าเจ้าตัว Intel Core i5 i7 i9 ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือการ์ดจอ on CPU ที่เขาให้มาแรงกว่าเดิม แล้วก็มีในส่วนของตัว Encode Decode ที่สามารถตัดต่องานดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ ได้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือประหยัดแบตมากกว่าเดิม ตัวนี้ที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ จะเป็นเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Slim 5 นี่ครับ เข้ามาดูกัน เครื่องตัวนี้อย่างแรกเลยได้หน้าจอที่ใหญ่มากนะครับ หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็น 1920คูณ1200 น้ำหนักโน้ตบุ๊กเบามาก 1.89 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานคือเกิน 10 ชั่วโมง ถามว่าถ้าเกิด 10 ชั่วโมง เราใช้ไม่เพียงพอทำยังไง เขามีช่อง USB Type C นะครับที่เราสามารถใช้เจ้าตัว adapter PD Charge ตัวเล็กๆเนี่ยสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้นะครับ และที่สำคัญเลยเครื่องตัวนี้เขามีการรับประกันแบบ On-Site Service 3 ปีด้วย ใครที่แบบว่าใช้แล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเรียกช่างมาได้นะครับ ต่อมาอีกหนึ่งเครื่องกันดีกว่า นี่คือเจ้าโยกาหลายคนน่าจะรู้จักเจ้าโยกาอยู่แล้ว จุดเด่นเขาจะเป็นในเรื่องของการพับฝาลงมาได้นะครับ ก็คือเอียงมาได้ถึง 180 องศา บางคนบอกว่า เฮ้ย เวลาเรา present งานเนี่ย เราอยากจะให้คนดูจออีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้จะสามารถ present ได้ง่ายมากกว่านะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเป็นจอ touch screen เห็นไหมครับ กดได้เราสามารถจิ้มต่างๆ ได้ด้วย นี่ใช้งานสะดวก ตัวนี้ทำไมผมถึงแนะนำในปีนี้ดูสติกเกอร์ครับ เป็นเจ้าตัว Intel Evo แล้ว CPU เขาใช้รุ่นใหม่เหมือนกัน เป็นตัว Core Ultra 7 นะครับ ในรหัส 155H ตัวนี้ถือว่าแจ่ม โดยนอกจากความแรงของ CPU ตัวนี้นะครับ ที่เขาเป็นแบบ 16 core ที่มันเป็นแบบ 6P core 8E core 22 thread นะครับเขามี RAM เนี่ยอยู่ที่ 16 กิกด้วยกัน แล้วก็ SSD เนี่ยเครื่องนี้คือให้มาเลย1 TB ไม่จำเป็นที่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมแล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักของเครื่องแน่นอนหลายคนที่แบบอยากใช้โน้ตบุ๊กทำงานขี้เกียจแบกโน้ตบุ๊กหนักกัน เครื่องนี้แค่ 1.43 กิโลและราคา 38,990 บาท ก็คือจะขยับ step จากเครื่องตัวเมื่อกี้มานะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้เอาไปทำงาน ผมอยากหาโน้ตบุ๊ก gaming สักหนึ่งตัว มีตัวไหนเด็ดๆไหมเอาที่แบบไม่ต้องรุ่นล่าสุดก็ได้ แต่ขอเอาแบบราคาดีได้ราคาลด ตัวนี้ครับ นี่คือเจ้า HP Victus นะครับ ในรุ่น 15 FA 1069 นะครับ ที่เขาใช้ตัว Intel Core i5 เป็น Gen 13 แล้ว แล้วการ์ดจอตัวนี้นะครับ จะได้เป็นตัว 4050 ซึ่งราคาตอนแรกที่เขาขายอ่ะอยู่ที่ประมาณเกือบ 40,000 บาท แต่ตอนนี้เขาลดราคาลงมาเหลืออยู่ 32,990 บาท แต่นี้ผมแอบกระซิบให้นะครับ เขามีลดอีก 2,000 แต่ว่าต้องมาถามหน้าร้าน เหลืออยู่แค่ 30,990 บาท ลองมาถามดูสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหาตัว gaming เครื่องนี้คือจบได้แรม 16 ไม่ต้องไปอัพแล้ว แต่ถ้าคุณบอกว่าเราเป็นคนเป๋าตังค์ไม่หนักนะครับ แต่ว่าอยากเล่นเกมแรงๆ มันมีอีกตัวหนึ่งครับ นี่คือเจ้า Acer Nitro V15 เครื่องนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว Nitro เขามีรุ่น Nitro 5 ที่ทำชื่อ และก็ตอนนี้มี Nitro V15 ออกมานะครับ CPU ก็ใช้เป็นตัวรุ่นใหม่เลยก็คือ i5 13420H ราคาเปิดมาเนี่ย 25,990 บาท แต่เขาก็ปรับลดราคาลงมานะ เหลืออยู่ 23,990 บาท ถามว่าตัวนี้น่าสนใจยังไง เป็นตัวการ์ดจอ หลายคนยังงงอยู่ เนี่ยมาดูกันครับ การ์ดจออะไรอะพี่ 2050 ยุคนี้มันต้อง 4050 หรือว่าเป็น 40 ซีรีส์แล้วทำไมตัวนี้เป็น 20 ซีรีส์ จริง ๆ การ์ดจอตัวที่เป็น RTX เนี่ยครับเขาออกซีรีส์ 20 ซีรีส์ออกมาเนี่ย มันเป็นรุ่นใหม่นะ ไม่ใช่รุ่นเก่า แล้วเขาก็จะเลิกใช้ตัวที่เป็นรหัส 1650 เนื่องจากว่าเจ้าตัว RTX เนี่ยมันมีในส่วนของตัว DLSS มีในส่วนของตัวช่วยเหลือ Ray Tracing ต่างๆ เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรหัส 2050 แถมราคาเนี่ยถือว่าดี ตัวนี้แรงกว่า 1650 นะครับ เหลืออยู่ 23,990 บาท แรม 16 กิกแล้ว SSD 512 เรียกได้ว่าไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้ว พอใช้งานได้จอ 144 เฮิร์ตซ์ด้วย แต่ถ้าบอกว่ามันยังแรงไม่พอ ผมขอแบบสูงมากกว่านี้นิดนึงได้ไหม มีเครื่องหนึ่ง i5 เหมือนกัน 13500 แต่ว่าการ์ดจอเนี่ยจะขยับ step ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เป็น 2050 ตัวนี้จะเป็น 40 ซีรีส์นะครับ ก็คือ 4050 เครื่องนี้ RAM 16 SSD 512 เท่ากัน ราคาเนี่ยก็จะกระโดดขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 39,990 บาท แต่เขาก็มีโปร อันนี้คือจัดโปรอยู่ 37,990 บาท ได้warranty 3 ปี นี่ครับ ครบทั้งหมด ที่ body Nitro V15 กับเจ้าตัว Predator ต่างกันเนี่ย อย่างแรกจะเป็นจอเลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นจอ WUXGA นะครับ 165 เฮิร์ตซ์เขามีความละเอียดที่เยอะกว่าก็คือ 1920คูณ1,200 มันจะเป็นหน้าจออัตราส่วน 16 ต่อ 10 ตัวนี้จะเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างกันแล้วนะครับ อย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ระบบระบายความร้อนตัวนี้ดีกว่า ผมให้ดูด้านหลังของเครื่อง แล้วคุณจะเห็นว่าช่องระบายอากาศใหญ่กว่ากันมากนะครับ แล้วก็พวกพอร์ตการเชื่อมต่อพวกนี้มีเยอะมากกว่าเจ้าตัว Nitro V15 คือนอกจากความแรงที่มันเพิ่มอ่ะ มันมีพวกพอร์ตตัวนี้ด้วยที่เป็นตัว Thunderbolt นะครับตัวพอร์ต Thunderbolt เนี่ยคุณเอาไปต่อกล่อง eGPU ก็ได้นะครับ หรือเอาไปใช้งานอย่างอื่นเนี่ยได้หลายอย่างมากๆ นี่ ช่องด้านข้างระบายเครื่อง ช่องด้านข้างมีครบหมดทุกทิศนะครับ แต่ว่าตัว Nitro V15 เนี่ยการระบายความร้อนจะสู้เจ้าตัว Predator Helios ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับราคาและก็ความแรงของเครื่อง ซึ่งตัวนี้ถ้าใครเป็นคอเกมเมอร์ตอบโจทย์กว่า แต่ตัวทีเด็ดสุดที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานแล้วผมอยากจะพามาดู เห็นเด่นชัด จอแม่งโคตรสด นี่จอ OLED อย่างแรกมาถึงก็เป็นจอ OLED แล้วในปี 2024 พวกโน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ยหลายเครื่องจะเป็นจอ OLED นะครับ แต่ว่าความพิเศษของเครื่องตัวนี้ คือตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Intel Core Ultra 7 นะครับในรหัส 155H มันจะเป็น CPU แบบ 16 Core 22 Thread นะครับก็คือมีทั้ง P Core แล้วก็ตัว E Core RAM เนี่ย 16 GB SSD ไม่ต้องไปแกะอัพแล้วได้ 1 เทเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเป็นแบบ Full HD ที่มันเป็น 1920 คูณ 1200 ก็คือหน้าจออัตราส่วน 16:10 นะครับเป็นจอ OLED อันนี้ไม่ได้ทัชสกรีนนะ แต่ถามว่าทำไมเครื่องนี้ 40,000 กว่าบาทเลยเมื่อกี้พี่พาไปดูเนี่ย มันราคาแบบ 30,000 กว่าไม่ใช่หรอเจ้าตัว Core Ultra 7 นะครับ อย่างแรกน้ำหนัก ผมถืออย่างนี้ได้อะ1.2 กิโลเบามากนะครับ เป็นเครื่องที่โคตรเบาและโคตรบาง ให้มาดูด้านข้าง บางมาก บางจริงนะครับ เรียกว่าบางแบบสุดยอด พอร์ตทุกอย่างมีครบ ผมชอบตรงที่พอร์ต HDMI นี่แหละ มันมีมาให้โน้ตบุ๊กหลายเครื่องโดนตัดพอร์ต HDMI และเวลาที่เราไป present ตามโรงเรียนอะไรต่างๆเนี้ยหรือว่าตามมหาลัยอ่ะเราจะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ อันนี้ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แปลงก็ใช้งานได้ USB Type C ที่มันเป็น Thunderbolt มีครบหมด แล้วก็ฝั่งนี้เป็น USB ที่เป็น5 GB Type A นะครับ มาแบบครบๆเลย ดูหน้าจอ สียังตรง Delta E น้อยกว่า 1 นะครับ Delta E น้อยกว่า 1 ใครที่แบบงบเยอะ อยากได้เครื่องแรง ผมว่าเครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ 42,990 บาท หรือมาดู gaming บ้างนะครับ ตัวนี้ ASUS TUF F15 ที่หลายคนถามกันตลอดเวลาว่า เฮ้ย มันดีไหมมันคุ้มหรือเปล่า อย่างเครื่องนี้ราคาค่อนข้างดี 27,990 บาท ถือว่าเป็นราคาใหม่แล้วนะครับ CPU เขาอาจจะเป็นตัว Gen 12 i5 Gen 12 แต่ด้วยราคาใหม่ที่มันต่ำกว่า 30,000 ลงมาแล้ว มันเลยค่อนข้างน่าเล่นนะครับ แล้วก็การ์ดจอได้เป็น 3050 ดูด้วย มีการเขียนสีแดงเน้นย้ำ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ 95 วัตต์นะครับ หลายคนอาจจะยังงงอยู่ บางทีผมเห็นโน้ตบุ๊กบางเครื่องนี้ได้ใช้ 4060 ขายถูกกว่า 4050 อีก เพราะว่ามันมีในส่วนของตัวค่า TGP นะครับ ค่า TGP ยิ่งเยอะ การ์ดจอยิ่งกินไฟเยอะ แต่มันก็ได้ความแรงเพิ่มขึ้นมา บางตัวเนี้ยใช้ 4060 ที่กินไฟ 45 วัตต์เนี้ย มันไม่แรงนะครับ มันสู้ 4050 ที่กินไฟแบบ 95 วัตต์ หรือว่า 120 วัตต์ไม่ได้ด้วยซ้ำ อันนี้ก็ต้องลองดูกันดีๆนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ใช้การ์ดจอที่ได้ TGP สูงถึง 95 วัตต์ 27,990 บาท อันนี้ถือว่าราคาเด็ดเลยอ่ะเราไปต่อ gaming กันก่อนดีกว่า นี่เลยครับ MSI Thin GF63 อันนี้เป็นตัว gaming ขายดีของทาง MSI นะครับ ก็เครื่องนี้ทำไมถึงขายดี เป็นตัว i7 12650H นะครับ แต่ว่าได้การ์ดจอ 4050 ดูราคาที่เขาขาย 32,990 บาท แต่เขาลดลงมาอีกเหลือ 39,990 บาทนะครับ อันนี้ได้warranty ของตัวเครื่องครบหมดเลยนะ แล้วก็ตัวแรมตัวนี้ได้ 16 กิก ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซื้อ 8 แถม 8 อันนี้เขาใส่มาให้เลยไม่ต้องแกะเครื่องให้ช้ำนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีแรม 2 สล็อต แล้วก็มีตัว M.2 อยู่ที่ 512 กิกด้วยกัน การ์ดจอ 4050 ผมว่าจบนะ ด้วย CPU Intel ตัว i7 อ่ะ 10 core 16 thread ยังไงมันเหลือสำหรับเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.86 ไม่ถึง 2 กิโล โอเคอยู่ อ่ะ อีกหนึ่งตัวคาตานะ ตัวนี้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่โหดที่สุดวันนี้ที่ผมจะชี้เป้าแล้วกัน เนื่องจากว่าเขาใช้ CPU i7 Gen 13 แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ย 4070 แล้วราคามันไม่ข้าม 50,000 ผมก็เลยมาคุยตัวนี้กันมา นี่เลยครับ มันจะเป็นตัว body รหัส B13VGK ตัวนี้จริงๆ เขาเปิดตัวมาเกือบ 60,000 แต่ว่าเขาทำโปรครับ ลดลงมา 8,000 บาท เหลืออยู่ 49,990 บาทนะ เขาใช้ตัว gen ใหม่เลย 13620H H ก็คือเป็นตัว gaming นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ได้แรม DDR5 แล้วไม่ใช่แรม DDR4 อย่างเครื่องตัวเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นแรม DDR4 ตัวนี้เป็น DDR5 16 กิกนะครับ แล้วก็ SSD 1 เท ผมมองว่า เฮ้ยโน้ตบุ๊กที่เขาใส่ 1 เทมา โดยเฉพาะตัวเวอร์ชัน gaming อะดี ไม่จำเป็นที่ต้องไปถอดทิ้ง เพราะหลาย ๆ คนน่ะซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็น 512 กิกมา ถ้ามันมี M.2 2 ช่องอะเราโอเคไง เราสามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้ แต่ถ้าสมมติมันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันมี M.2 ช่องเดียวอะต้องถอดตัวเก่าออก แล้วก็ซื้อเทหนึ่ง2เทมาใส่ เสียดายของของเก่านะครับ อันนี้ถือว่าให้มาจบเลย 49,990 บาท มา เราไปดูตัวนี้กันดีกว่า และนี้เครื่องสุดท้ายในวันนี้ที่ผมจะมาชี้เป้าครับ มันเป็นเจ้าตัว HP Pavilion X360 เครื่องนี้สเปคไม่ได้แรงมากนะครับ มันเป็นตัว Intel Core i3 1315U คือเน้นพกพา เน้นบางเบาเลยนะครับ ราคาแค่ 22,900 หรือถ้าคุณบอกว่า i3 แรงไม่พอ เขาก็มี i5 นะที่มันเป็นตัวรหัส 1355U นะครับ ถามว่าทำไมเครื่องนี้ผมถึงแนะนำดูด้านหลังครับ เขามีปากกาสามารถติดได้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ คือจอของเขาเนี่ยพับออกมาอย่างนี้ได้ด้วย คุณสามารถเป็นแท็บเล็ตแล้วใช้ปากกาที่ขีดเขียนได้ด้วย ลองคิดดูดิโน้ตบุ๊ก20,000 กว่าบาท ได้จอทัชได้ปากกา พับจอได้ 360 องศา อันนี้ผมถือว่ามันหายากมาก ๆ ในท้องตลาด ส่วนมากราคามักจะอยู่ที่ 3-4 หมื่น แต่ตัวนี้เขาเข้าใจนะครับว่า เฮ้ย คนที่ใช้งานพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้ CPU แรงมาก ไม่จำเป็นที่ต้องใช้การ์ดจอแรง แค่นี้เพียงพอ ส่วนมากคนเอาไว้จดโน้ต คนเอาไว้ขีดเขียนงานอะไรต่างๆ แค่นี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว HP X360 ก็ลองดูแล้วกันนะครับ 10 โน้ตบุ๊กที่วันนี้ผมชี้เป้าในปี 2024 แล้วผมบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีโครงการรัฐบาลด้วย Easy Receipt ใครที่แบบจะซื้อโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยสามารถออกบิลใบเสร็จที่ IT City หรือว่าร้าน Edge ได้นะครับ สูงสุด 50,000 บาทไปลดหย่อนภาษีด้วย เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมีโน้ตบุ๊กเครื่องไหนหรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนน่าสนใจอีกเนี่ยเดี๋ยวผมพามาชี้เป้ากันให้ดูครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ